สวัสดีครับพบกับ TINTIN เองครับ เสียงของผมวันนี้เป็นหวัดเลยนะ เสียงเลยแปลกๆ และวันนี้เรามาถ่ายคลิปเบื้องหลังสนุกๆกันอีกแล้วนะ ชื่อเรื่องว่าเวนเดย์ปะทะโกโกวา ถ้าใครพร้อมแล้ว งั้นเราดูกันเลยไป
โดนัทยังมีรู้แล้วเมื่อไหร่
เมื่อไหร่เป็ดจะบินได้
แล้วเมื่อไหร่เป็ดจะบินได้
เดี๋ยวรอเพื่อนฉันมาก่อน
เดี๋ยวรอเพื่อนฉันมาก่อน ขอโทษนะ เพื่อนฉันไม่ได้ทำหน้างง
หน้าเลยว่าไป
หน้าแหละว่าไป
หมาป่วย
เฮ้ย
ยิ้ม
ไม่พร้อมกัน เริ่ม
ยิ้ม
ผมน่ะไม่ใช่โกโกวา
แล้วคุณเป็นใคร
เอาไปขอโทษ
เริ่ม
ผมน่ะไม่ใช่โกโกวา
แล้วคุณเป็นใคร
โกโกอ้วน
มาดิมาดิอยากมีเรื่องว่ะ
กดที่ไหนแล้วเฮ้ยมาดิ
เออสีได้หัวกันนะเฮ้ย
เฮ้ยชายไปตามกูมาเร็ว มีเรื่องแล้ว
คนอย่างโกโกวาไม่เคยกลัวใครเหมือนกันเว้ยหล่อนตุกตามใช่คน คือเป็ด
ก่อนดิ
มาดิมาดิมาดิ
มาดิมาดิ
ใครจะกันอยู่
ยังแสนลงมา
ไม่พอพร้อมพี่ดิพูดขึ้นก่อน
เดี๋ยวสู้นะ
หนูงัดขึ้นได้ไหมคะ
ยังไม่ได้แพ้แล้ว
เกมที่หนึ่งตุ๊กตาแพ้เสียใจกับกองเชียร์ด้วย
เย้
เฮ้ยไม่ใช่ปิดฟัง
เกมที่สองฉันไม่มีทางแพ้เพราะไปยืนปืนของยืนปืน ขอโทษ
แล้วก็ยิงเลยเหรอ
ยิงทำท่ายิงแต่ยิงไม่ออกไง เริ่ม
นัดที่หนึ่งคมคมเข้มเข้ม เอ้าทำไมมันยิงไม่ไป
คุณดึงสลักก่อนสิ
อ๋อขอบใจมากที่บอก
เริ่ม
ไว้พลาดอีกแล้ว
อุ้ย ผมของผมยังอยู่เปล่า
หัวผมอยู่เปล่าเริ่ม
หัวผมยังอยู่เปล่า
ยังอยู่โอ้เจ้านี่ก็ขี้กลัว
โอ้มาอยู่ตรงนี้ดิ
ไม่มีสมาธิเลย
ไม่มีสมาธิต้องฟรี
ตำแหน่ง cheer up วันนี้คือแพรรี่
ใครก็ได้ค่ะพาเขาไปเก็บที
เก็บไม่ได้ค่ะเราเป็นคน
เฮ้ยเดี๋ยวบอกอะไรให้นะ อย่ากินเยอะเดี๋ยวอ้วน
เออว่ะ
ผมจะบอกอะไรให้นะ
ว่าไงคะ
กินไม่เถอะไม่ทันแล้ว
เขาบอกว่าคุณอ้วนอ่ะ
โถ่จะหยุดกินทำไมล่ะเฮ้ย
แบบนี้ก็แพ้ดิ
ทุกตายโดนหลอก
พูดเหรอคะ
เกมต่อจอซิกหรือซิกจอเอ้ยหรือ
จิ๊กซอว์
จิ๊กซอว์
ฟุบฟับฟอบแฟบเฮ้ยยังไงฉันก็เหนือกว่า
เหนือกว่าหรือเหลือเยอะกว่า
แพ้ไม่เป็นไรเซลฟี่ก่อน
คิดบ้างไหม
คิดว่าอยากถ่ายรูป
คิดว่าฉันจะรำคาญไหม เกมต่อไปอะไรนะ
ฉันเหลือ
เจอกันแน่ฉันเก่งด้วยเรื่องลื้อสลับอ่ะ เซ็ต
แป้งชูมาให้คุณดู เริ่ม
กระจอกมาก
แล้วหล่อนทำได้กี่นาที
30 วิก็เสร็จแล้ว
เข้าไปฉี่เหรอ
เออใช่เฮ้ยแกรูบิกสิ เวลาแข่งอ่ะไม่มีใครเขามาบอกกันหรอกน้อง ไม่น่าเล่นเลย
ตอนนี้ไอ้โรหน้ามืด เปิดแสง
5 เกมคะแนนเป็นกับฉันเลยผู้ชนะคือ
ฉันดูนะ ทำหน้าเหมือนดีใจ
แค่ We are the champion ใช่ไหมคะ
We are the champion
ลองเลย
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
อะไรอะไรเกรงใจอะไร
อะไรเกรงใจ
จำชื่อฉันไว้โกโกวาพาเพลิน
หรือพาแพ้
อุ้ยใส่โกโกชายนะ
เฮ้ย
เดินหนีมัน
ชี้
เดินมานี่
ชี้
แล้วหนูก็เดินไปด้วยใช่ไหม
ไป
ชี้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 
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเบื้องหลังถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย